ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน นะ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีเต็มฮะ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับ ปิ้นโปรรถบ้าน รถมือสอง ถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับ แน่นอนนะครับ มาเจอกันนะฮะ ต้องมีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีครับ มารีวิวให้ดูอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมได้ Mazda สอง สภาพสวยๆมา หนึ่ง คันครับ แต่ก่อนจะไปดูรถนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งฮะ ฝากกดนิดนึง จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเรานะครับ มาดูรถกันเลยครับ Mazda สอง นะฮะ ปี สองพันสิบแปด ครับ High Plus ครับ ท็อปนะฮะ บอกเลยครับ รถคันนี้สภาพดีมากๆนะฮะ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda อยู่แล้วครับ โคโดดีไซน์นะฮะ เป็นที่ทราบกันครับ นี่กระจังหน้าทรงห้าเหลี่ยมครับ มาพร้อมคิ้วโครเมียมครับ ความใส่ใจของ Mazda ดูความสปอร์ตนะฮะ ใส่ลายคาร์บอนมาด้วยที่กระจังหน้าครับ และตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะฮะ แล้วก็สีดำ เห็นไฟหน้าไหมครับ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running Light ครับนะฮะ และมีนี่ครับ คิ้วคาร์บอนนะฮะ อยู่ในโคมไฟด้วยครับ สภาพของโคมไฟนะฮะ ของเจ้า Mazda สอง คันนี้ ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา อยู่ในสภาพที่สวยใสสมบูรณ์นะครับผม พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ที่ Mazda ให้มาครับ และมีคิ้วโครเมียมนะฮะ ที่ด้านข้าง สีแดงสุดหล่อคันนี้สีเต็มรอบคันครับ มีเก็บสีมา สองสาม ชิ้นเท่านั้นเองครับนะฮะกระจกหน้านะครับ เดิมๆจาก Mazda ครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ภาษีหมดสิงหา หกห้า ครับ ล้อแม็กเดิมๆมาพร้อมยางดันลอปครับ ปี สิบแปด นะครับผม ไซส์ยาง หนึ่งแปดห้าหกห้า ขอบ สิบห้า ล้อแม็กเนี่ยมีรอยเบียดฟุตบาทอยู่นะฮะ จุดสองจุดครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะฮะ ไม่ได้แตกไม่ได้คดใดๆทั้งสิ้นครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับ ด้านล่างตัดเป็นสีดำด้านครับ รถยุคปัจจุบันเห็นไหมครับนะฮะ กุญแจนี่เราไม่ต้องหยิบขึ้นมาแล้ว มือเปิดกุญแจอัจฉริยะครับ คีเลสทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เปิดเข้ามาดูภายในของเจ้า Mazda สอง คันนี้ครับ วัสดุต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาให้มาครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรถไซส์เล็กครับ มันดูดีมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังสลับ Alcantara นะฮะ ดูนะครับผม สภาพของเบาะเจ้า Mazda สองคันนี้ครับ ปีกเบาะเห็นไหมครับ ไม่ล้มครับ ปีกเบาะนี้ตั้งเลยครับ แข็งๆเลยสภาพสวยมากๆนะฮะ เบาะนะครับ ฝั่งคนนั่งอ่าไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับผม แผงประตูครับนะฮะสีดำและมีดำเปียโนอยู่ตรงนี้ครับ และมันมีลายคาร์บอนเคปลาด้วยนะ เขาแทรกรายละเอียดมันดูสปอร์ตมากๆนะครับผมนะฮะช่องใส่แก้วมีมาให้ครับ ดูน็อตแก้มนะฮะไม่ถอดไม่ไขเห็นไหมครับ นี่ดูรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะฮะสันประตูไม่เคยมีการเคาะพ่นทำสีใดๆทั้งสิ้นครับ ดูโครงสร้างดูรอยเม็ดอาร์คนี่สิ่งสำคัญเวลาซื้อรถมือสองนะ เครื่องเกียร์โครงสร้างว่ารถชนหนักมาหรือเปล่า แปะข้างมาหรือเปล่านะฮะอ่าน็อตประตูไม่ถอดไม่ไขครับ ซอกเดิมๆทุกอย่างนะครับ อ่า สวยนะครับ สีแดงของ Mazda นี่เป็นสีแดงที่สวยจริงๆครับล้อหลังซ้ายครับนะอ่ามีรอยเบียดหนึ่งจุดครับ ยางติดรถมาเหมือนกันครับ ยางดันลอปทั้งสี่เส้นครับ ปีเดียวกันสัปดาห์เดียวกันครับ ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับ สภาพของซุ้มล้อบังโคลนต่างๆนะฮะอยู่ในสภาพที่โอเคนะ ไม่มีจุดไหนที่เป็นสนิมขึ้นโช้คยังใช้งานได้สมบูรณ์ครับ มาเดี๋ยวเปิดดูด้านหลังให้นะครับ นี่ แผงประตูสภาพสวยเช่นกันครับกระจกไฟฟ้าสี่บานครับ เรามาดูรอยเม็ดอาร์คประตูนี้ครับ ดูครับ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะฮะดูนะครับรถโครงสร้างสวยๆพวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้มันจะฟ้องนะ ถ้ารถคันไหนมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแปะข้างมาพวกนี้ครับ มันจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ด้านหลังครับเบาะหนังสลับ Alcantara เช่นกันครับ สภาพเบาะถือว่าโอเคนะอ่ะพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูก่อนนะครับหกสิบ สี่สิบครับ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับ พับได้ใส่ของได้สะดวกสบายครับ เดี๋ยวเปิดดูทางด้านท้ายนะฮะมันสามารถใส่ของขนาดใหญ่ได้พอสมควรเลยครับ ตัวนี้ครับเป็น Hatchback นะฮะ เซ็นเซอร์จากโรงงานมีมาให้สี่จุดนะครับคันนี้ตัวท็อปนะฮะอ่า กล้องถอยหลังจากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดด้านท้ายมาดูครับนะฮะ สภาพด้านหลังนะครับรถคันนี้ครับดูตะเข็บต่างๆครับนี่ครับเดิมๆเลยนะฮะอ่ารอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับดูอ่า เราสามารถขนของขนสัมภาระชิ้นใหญ่ๆได้สะดวกสบายนะฮะแล้วนี่ถ้าเราถอดไอ้ตัวชิ้นนี้ออกฮะอ่ะไหนลองปลดให้ดูก่อนเฉยๆก่อนอ่ะเห็นไหมครับนี่ครับ มันใช้งานได้สะดวกสบายจริงๆครับตัวนี้มันสามารถถอดเก็บไว้ที่บ้านได้นะถ้าจะขนของขนสัมภาระนะครับ อ่างยางอะไหล่ครับเดิมๆครับไม่เคยมีการทำนะครับรถอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยทีเดียวอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ อ่าเปิดดูไฟเดี๋ยวปิดดูก่อนดูไฟท้ายไหม เห็นไหมครับ ดูไฟท้ายนะฮะ ดูเขาดีไซน์มานะ มันรับกับด้านหน้ามากเลยนะ เรามาดูโครงสร้างประตูต่อมาครับ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับผม รถคันนี้ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำมาแน่นอนครับ พับเบาะขึ้น เห็นไหมครับ พอพับขึ้นก็นั่งได้นะฮะ หรือจะพับลงฝั่งเดียวก็ได้ครับ แผงประตูหลังขวาก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เช่นกันครับ ริ้วรอยการใช้งานรอยขีดข่วนถือว่าน้อยจริงๆครับ มาสด้าใส่อะไรมาบ้างครับ นี่ฮะ ดูนะครับผม เสาอากาศแบบคีบฉลามมาจากโรงงานเลยครับ เดี๋ยวนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้หมดละ คีบฉลามนะฮะ กุญแจอย่างที่แจ้งครับ keyless ทั้งสองฝั่งครับ ซ้ายและขวามาพร้อมกุญแจรีโมทนะครับผมจาก Mazda นะฮะ เรามาดูประตูหลังขวาครับ มีรอยถอดรอยไขหรือเปล่านะครับ สังเกตไหมครับ ดูรอยน็อตนะครับ ไม่เคยมีการไข ไม่เคยมีการถอดครับ สติกเกอร์แผ่นเพจของเจ้า Mazda คันนี้อยู่ตรงนี้ครับ นะฮะ ติดมาจากโรงงานไม่ได้แปะใหม่ทำใหม่เลยทั้งสิ้นครับ นะฮะ ไม่ใช่รถสวมซากนะฮะ รถออกจากศูนย์ป้ายแดงมือเดียวเลยครับ นะฮะ ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผม อ่าดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนะฮะ ตลอดแนวจากโรงงานครับ ถ้ามันมีการชนหนักมา พวกรอยเม็ดอาร์คเนี้ยมันจะมีรอยเจาะนะฮะ สังเกตเห็นง่ายๆครับ หรือมีการทำสีพ่นฟอกมาเนี่ยครับ สันนิษฐานได้เลยครับว่าคือรถชนหนักครับ เบาะฝั่งคนขับครับ สภาพถือว่าโอเคนะ หนังแท้จากโรงงานสลับอัลคันทาร่าครับ หนังมีรอยยับรอยนั่งรอยการใช้งานอยู่แล้วครับผม แต่ไม่มีจุดไหนขาดนะครับผม ยังหนาๆอยู่เลยยังไม่บางนะฮะ i-stop นะฮะ ป้องกันการลื่นไถลอุปกรณ์ทุกอย่างออปชั่นนะฮะ มันแน่นมากจริงครับสำหรับเจ้า Mazda สอง นะฮะ รถเครื่องยนต์ พันสามร้อย แต่ออปชั่นนี่แบบ โอ้ผมบอกเลยเกิน เกินราคาคุ้มค่าจริงๆครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ เป็นจอยสติ๊กหมุนตรงนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวดูด้านหน้ากันครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีครับ อีโคคาร์ และการใช้คำนี้นะฮะ เครื่องยนต์เล็กๆครับ ใช้งานในเมืองนี่ประหยัดมากๆครับ ออกนอกเมืองก็ได้นะครับ ช่วงด้านของ Mazda สอง เนี่ย ผมบอกเลยนะ สมรรถนะของเขานะ ขับดีจริงๆนะฮะ ออกนอกเมืองก็สบายๆไปเรื่อยๆครับ Skyactiv เทคโนโลยีครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะ และ โอ้โห ไอเสียมลภาวะต่างๆนี่ปล่อยน้อยมากๆครับ สภาพภายในห้องเครื่องนะฮะ รถคันนี้ครับ มีการถอดฝาหน้ามานะครับ รอยถอดรอยไขซูมดูได้เลยครับ นะฮะ แต่ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำครับ ดูจากตะเข็บดูจากแก้มแล้วครับ ไม่เคยทำนะครับ ไล่เข้ามาดูเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้ามันชนหนักเข้าไปปุ๊บ นี่ฮะ พวกนี้รอยเม็ดอาร์คตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะยับยับครับ เพราะมันต้องดันเข้าไปอยู่แล้ว แล้วก็ไฟมันก็ต้องดันเข้าไป นี่ครับ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานครับ นะฮะ คานหน้าเห็นไหมครับ ถ้ามองเข้าไปลึกๆครับ มันจะมีคานนะฮะ ตรงนี้เดิมๆทุกจุดครับ ผมได้ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูนะฮะ สภาพภายในห้องเครื่องของเจ้า Mazda คันนี้ พลาสติกไม่ว่าเป็นฝาเครื่องถังพักน้ำต่างๆครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ รถไม่โทรมไม่ได้ใช้งานหนัก ไม่ได้ลุยหนักมานะครับ ฝาหน้าเดิมๆครับจากโรงงานครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะฮะแค่ทำสีหินกระเทาะเท่านั้นเองนะครับผมไม่เคยมีการเคาะเก็บสีเก็บริ้วรอยครับไปดูภายในกันนะฮะถ้าเทียบแล้วนะครับเงิน สี่แสนเก้าพัน บาทนะฮะเจ้า Mazda คันนี้นะ ในราคามือสองผมว่ามันเป็นรถที่น่าใช้ครับ ห้าหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ โลสำหรับเจ้ารถคันนี้ครับ กับออปชันที่ได้นะฮะพวงมาลัย multifunction แบบ สาม ก้านครับ มาพร้อมแอร์แบ็กนะฮะ Cruise Control มีให้เกี่ยวกับ media มีให้ครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วจากโรงงานครับ โหมดต่างๆมีให้ครบครันครับ นะฮะนี่ ดูนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ Bluetooth ยู เอส บี มีให้ครบทุกอย่างครับ และ control commander ของเจ้า Mazda ที่เขาดีไซน์มาเนี่ย เราใช้งานโดยเอานิ้ววางเนี่ยไม่ต้องละสายตาจากการขับรถเลยครับ มันสามารถหมุนสามารถ control ได้ทุกอย่าง และระบบหน้าจออัจฉริยะของเขานะครับ สามารถแจ้งเตือนการถ่ายน้ำมันเครื่อง การสึกหรอของรถยนต์ ว่ามีจุดไหนบกพร่องครับ ถึงเวลาที่ต้อง service ยังไงนะฮะ ออปชันแน่น ๆ เลยครับ ใส่ ซี ดี ได้ หนึ่ง แผ่นตรงนี้นะครับ ระบบปรับแอร์เป็นแบบมือหมุนใช้งานง่ายสะดวกสบายนะฮะ เป็นอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วครับ โหมดสปอร์ตมีให้เล่นครับ ดูวัสดุภายในของเจ้า Mazda คันนี้นะฮะ รถไซส์เล็กนะครับ แต่วัสดุอุปกรณ์ผิวสัมผัสเนี่ยนะฮะ คอนโซลหน้าครับ บุด้วยฟองน้ำและหุ้มด้วยหนังเห็นไหมครับ และเดินได้ ผิวสัมผัสวัสดุใช้งานนี่คือแบบวัสดุดีอ่ะ มันดูดีดูมีราคาเนาะ ไม่ดูกองแก๊งใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะ ซองหนังมีครับ คู่มือมีครับ ทุกอย่างมีครบนะครับนะฮะ ออปชั่นแน่น ๆ ในราคาน่ารักครับ สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน นะ ได้ขับรถสวยๆ คุณภาพดีนี่ตัวท็อปนะ สองพันสิบแปด นะ สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถ สี่ ปีกว่าๆ ยังไม่ ห้า ปีเต็มนะครับ เป็นไงครับ เราดูกันมารอบคันแล้วสำหรับเจ้า Mazda คันนี้นะ มันเป็นรถยอดฮิตนะครับผม ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยครับ หากหาอยู่นะได้ตัวท็อป สี่แสนเก้าพัน บาทนะฮะ รีบติดต่อเข้ามาสำหรับเจ้า Mazda คันนี้ครับ สภาพสวยครับ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำครับ เลขไมล์ใช้งานมา ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดแฟนเพจ YouTube ครับ หรือใจร้อนนะ อยากโทรมาคุยกัน อยากรู้ประวัติรถคันนี้เพิ่มเติม อยากได้คลิปเพิ่มรูปเพิ่มของเจ้ารถคันนี้ครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ครับ ส่งรูปเพิ่มให้ ส่งคลิปเพิ่มให้ครับ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับ ทำยังไงครับ ยุคปัจจุบันโควิดระบาดฮะ ลูกค้าเรารอรับรถที่บ้านครับ ดูคลิปการรีวิวของผมนี่เหมือนผมไปซื้อรถนะ ดูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซอกนะฮะ รอยเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆครับ สบายใจได้ครับ รถสวยตรงปกทุกคันครับ หากซื้อจัดไฟแนนซ์ก็เตรียมเอกสารเพิ่มนะครับ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์ไปดูแลให้ถึงที่บ้าน ผลไฟแนนซ์อนุมัติส่งรถฟรีทั่วไทยเช่นกันครับผม เอางี้ครับ ลูกค้าพี่ๆครับ ช่องทาง YouTube รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ประกันเครื่องเกียร์มันหมดไปแล้วครับ เดี๋ยวผมซื้อแพ็กเกจประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ สอง ปีเต็มฮะโหรับประกันเหมือนศูนย์ทุกระยะครับ เข้าได้ทั่วประเทศครับ เป็นไงครับ ราคารถมือสองนะฮะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ครับ เลขไมล์ใช้งานมา ห้าหมื่น โลครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับนะฮะ ติดตามมาได้เลย เดี๋ยว อี พี หน้ามีรถสวยๆอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ